สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการโอนเงินกลับไทยผ่านแอป CoinShot กันค่ะ ขั้นแรกกดเข้าแอป เลือกธุรกรรมของฉัน เลือกโอนเงินระหว่างประเทศ กดเพิ่มบัญชีเพื่อเพิ่มบัญชีผู้รับ หรือเลือกจากประวัติการโอนก็ได้เลยค่ะ กรอกข้อมูลบัญชีผู้รับ เลือกประเทศไทย เลือกประเภทบัญชี หากต้องการโอนไปบัญชีออมทรัพย์ หรือบัญชีบุคคลธรรมดา เลือกบัญชีออมทรัพย์ทั่วไป หากต้องการโอนซื้อของออนไลน์ โอนไปบัญชีบริษัท เช่น Shopee Lazada ร้านทอง ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือบริษัทต่างๆ เลือกบัญชีธุรกิจ บัญชีนิติบุคคล จากนั้นเลือกธนาคาร กรอกเลขที่บัญชี ชื่อและนามสกุลบัญชีผู้รับเป็นภาษาอังกฤษ และจังหวัดที่อยู่ของผู้รับที่ไทยเป็นภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วกดโอน กรอกจำนวนเงินที่ต้องการโอน เป็นจำนวนเงินไทยหรือจำนวนเงินเกาหลีก็ได้ค่ะ ระบบจะคำนวณจำนวนเงินที่คุณลูกค้าจะได้รับ คิดรวมหักค่าธรรมเนียม ห้าพัน วอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องโอนค่าธรรมเนียมเพิ่ม หากคุณลูกค้าต้องการชำระเงินโดยใช้เงินในบัญชี Wallet ให้กรอกจำนวนเงินที่ต้องการใช้ก่อนกดทำรายการโอนนะคะ จากนั้นเลื่อนลงไปกดปุ่มชำระเงิน เลือกชำระเงินเข้าบัญชีบริษัท หรือหากคุณลูกค้ามีบัญชีเกาหลีที่เปิดด้วยไบกาบ้า สามารถใช้ลงทะเบียนหักบัญชีอัตโนมัติได้ค่ะ กดถัดไป หากคุณลูกค้าเลือกใช้เงินในบัญชี Wallet กดปุ่มโอน จากนั้นกรอกรหัส CoinShot พิน หก หลัก เพื่อใช้เงินในบัญชี Wallet นะคะ หากเลือกชำระเงินเข้าบัญชีบริษัท ระบบจะแจ้งเลขที่บัญชีให้คุณลูกค้าชำระเงิน เป็นบัญชีธนาคาร ไอ บี เค ขึ้นต้นด้วยเลข เก้าสามห้า เลขที่บัญชีจะเปลี่ยนทุกครั้งที่กดทำรายการ ตรวจสอบเลขที่บัญชีก่อนกดทำรายการโอนทุกครั้งนะคะ ตรวจสอบเลขที่บัญชีอีกครั้งได้ที่กระดิ่งแจ้งเตือน จากนั้นชำระเงินเข้าเลขที่บัญชีที่ได้รับภายใน สิบสอง ชั่วโมงหลังกดทำรายการก่อนรายการหมดอายุนะคะ หลังชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ระบบจะเริ่มดำเนินการส่งเงินไปไทย รอรับเงินได้เลยค่ะ ขอบพระคุณที่ใช้บริการกับทาง CoinShot ค่ะ